สวัสดีครับ อี พี นี้พอกับตลาดนัดหนองผือครับวันที่สิบเอ็ดวันจันทร์ครับทุกวันจันทร์เจอกันตลาดนัดหนองผือปทุมราชวงศาครับ มันตำบลหนองผือเนาะมื้อนี้มาพอกันครับอยู่ในตลาดคนหลายครับ งัวก็บ่มีขายครับงัวเพราะว่ามัน คนมาซื้อคือว่าหลายครับใครมีงัวสาวมาขายก็ได้ขายครับตรงนี้คนมาเลาะซื้องัวครับเบิ่งเดิน หลายครับบ้านหยองมีครับมีมาสองตัวครับ เป็นงัวแม่ลูกครับตัวนี้ แม่ก็แยกครับ ลูกเพิ่นก็แยกราคาเปิดไว้เท่าไหร่เสีย
หกหมื่นห้าครับ
หกหมื่นห้าสองตัวเนาะ ต่อรองได้ประกันน้ำนี้ให้เนาะ
ประกัน
ขาแข็งลูกครับเหยียดดีครับปานทองครับนี่ มาเหยียบสนามไปสิครับ มาตรฐาน ขายได้ แยกได้ขายได้ครับ
อยากได้เบิดอยากได้เบิด
ขายได้เบิดก็ได้ ขายโคมก็ได้ ขายโตก็ได้ครับ โตตนเหยียดดีครับนี่แม่ลูกนี่แยกลูกไปครับไม่ได้ตัวกันหรอกขายเป็นสุดก็ได้ ราคาเปิดไปตัวนี้สามสิบห้าเนาะ
สามห้า
เปิดไปสามสิบห้าต่อรองได้ครับ
ไม่น้อย
สูงร้อยสามสิบห้าอยู่ครับประมาณร้อยสี่ร้อยสามสี่สามห้า ประกันตำนี้ให้เนาะเสีย
ประกันครับ
สามสิบห้าต่อรองได้
ได้ได้
ลูกเพิ่นเปิดเท่าไหร่นี่ แยกก็ได้
สองหกห้า
สองหมื่นหกพันห้าครับนายครับแม่ เพิ่งครับหน้าตา บือเรื่องลึกขาแข็งเหยียดดีครับ คอแข็งคอขาใหญ่ดีติดดีเครื่องดำครับ ไล่ตำนี้ครับ ปานทองมาตรฐาน ปานทองกันใจครับใครติดตามผมจักว่าง้อผู้ใดปานทอง มาอยู่กับเพิ่นโมยหมูปานทองเลยดี เปิดไว้หกหมื่นห้าพันบาทสองตัวเนี่ย เบอร์โทรฝากนะเสีย
ศูนย์แปดห้าครับสามสี่ศูนย์หนึ่งสามสองสอง
จัดไปมาตรฐาน
จัดไป
โทรได้ต่อได้เนาะมาตรฐาน คนซื้อหลายครับง่วงบ่มีขายครับเป็นแต่ง่วงแม่ห้างครับเป็นง่วง แม่ห้างมายังตัวไม่ไม่มีไว้อะไร ง่วงไม่ตัวไหนง่วงไม่ มื้อนี้เป็นอากาศครึมๆครับง่วงก็ที่ว่า หลายอยู่ครับหลายก็บอลมันเป้านะครับ <laughs> มันเป้าครับมันประหัดไปเบิ่งนะครับทั้งมองทั้งเขียงฝากไว้ ตัวนี้เป็นง่วแม่ลูกลูกแม่ครับ ลูกกระแดงครึ่งๆครับบ่แดงแต่แขวลูกเพิ่นก็ได้ แม่สูงร้อยสามสิบบวกกันตรงนั้นสามสิบสี่สามสิบห้ามันละโดยประมาณ ง่วลูกแรกผู้ใหญ่
แม่น
เป็นง่วลูกแรกครับ เป็นง่วเคียงพาครับพี่น้อง ง่วเคียงพาลูก
เบิ่งลูกมันโลดเบิ่งผลงานมันน่ะ
แต่ว่าผลงานลูกเพิ่นก็ทรงดีครับ
เครื่องเครื่องดำ
ลูกลูกหลอดป่ะนี่ให้ลูกยัง ลูกสมโตบ่
บ่รู้คือกัน
ลูกสมโตยังปานนี้ครับ แต่ว่ากับแม่นี่สูงร้อยสามสิบบวกครับร้อยสามสี่สามห้าครับโดยประมาณสามร้อยนั่นแหละ เปิดไว้เท่าไหร่ก็
สี่สิบเก้า
เปิดไว้สี่หมื่นเก้าพันต่อได้เบิดปีตัวนั้นได้ท่องบ่นั่น
ท้อง หมื่นเก้า
ตัวนี้ไว้ตำนี้เนาะแม่นี่เนาะ
บ่
ตำนี้ประกันให้เป็นเครื่องผ้าครับเป็นง้อเครื่องผ้าลูกเครื่องดำ เครื่องครับลูกเพิ่นเป็นเครื่องดำต่อครับให้มากก็ได้ ตัวนี้เปิดได้ก็ใหญ่
หมื่นเก้า
ตัวนี้เป็นงัวไทยครับเป็นงัวไทยกลางครับเป็น
เขาว่าสมได้สามเดือนแล้วเด้
พามาตัวนี้ท้องสามเดือนแล้วเพิ่นว่าเขาว่ามายังบ่ได้ตรวจเนาะยายเนาะ
อืมบ่ได้ตรวจ
สูงประมาณเมตรเศร้าครับ เมตรเศร้าบวกละโดยประมาณ ต่อรองได้ครับเครื่องดำ หางลึก สูงประมาณเมตรเศร้า เบิ่งนมเบิ่งโตเพิ่นครับนมกับไข่แล้วครับจนมาถามเดือนคือมันนี่ครับมันเพราะว่ามัน มันสีเหลี่ยมๆเนี่ย กินดีครับงัวแนวนี่เป็นงัวไทยกลางปีละลูกครับเป็นไทยกี่กับเดโคนครับเป็นปีละลูกงัวนั่นนี่หมื่นเก้าพันบาทบ่ต่อได้คือเก่าเนาะ ขาแข็งทบถอนบ่มีหยังเนาะ บ่มีการตัวกันครับซ่องเบาหยองคือว่าซื้อจริงขายจริงครับห้ามตัวกัน มาตรฐาน ตัวนี้เด้
สามหมื่นหก
สามหมื่นหกแม่แยกลูกบ่
แม่นแม่แยกลูก
ลูกจักตัวเนาะลูกตัวหนึ่งวะ
สอง
ลูกส่วนสองตัวเป็น
มากเขาเนี่ย
เป็นแม่แยกลูกครับเป็นงวดตา สิงโต นี่ครับตาเป็นตาแก้วตาสิงโตครับ ไอ้มักแนวนี้ก็ เอาไปเลี้ยงนะครับไปสมสมแล้วบ่ใหญ่
งัวหัดแต่ซื้อมาบ่ทันรู้คือ
อ๋อซื้อเพิ่นมาว่าหั่นราคาเปิดไว้สามหก
แม่น
ต่อรองได้เนาะ ขาแข็งก็ตื่นดีครับเครื่องดำ หำแหล่ เป็นงัวถึงเชียงหูครับงัวตัวนี้ ท่านบ้านหยองซื้อไปกับไปเฮ็ดเขาเรียบร้อยเป็นงัวลูกแรก <laughs> มาตรฐาน ต่อได้ครับสามสิบหกคนเปิดไว้ราคา ให้มากับต่อเอาครับอย่าเบิ่งเป็นแนวทาง เบอร์เนี่ยเจหลายเบอร์โทรใหญ่ฝากกันในใจไฟมัก
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สี่เก้าหก
ครับ
สี่แปดเจ็ดศูนย์
โทรมาได้เนาะ
จ้า
ราคาคุยกันแล้วครับต่อได้เบิดปี ให้มากก็ได้ งัวขายกูมีครับวันนี้เพราะว่ามันเป็นงัว งานเขาซื้อไปแต่ ถูละตัวสองตัวเป็นงัวสาวหน่อย ได้หอยกัวมาจากตัวครับ เหลือตัวเดียวนี่ เอามาสี่เหลือตัวเดียวครับขายดีครับต้องผือมานะครับตลาด มาซื้อมาขายครับราคา สูงร้อยสามสิบบวกครับเป็นแม่สาวหน่อยเคียงดำ เคียงดำหำแหลครับมาตรฐานเรื่องหน้าตาเพิ่นขาแข็งก็ ประมาณเรียบสวยครับ คอแข็งคอขาตามรูปครับมาตรฐาน สั้นดีดอกว่ามันปีปลายครับ ปีน้อยๆครับหางไงครับ กกหางไงดี เบิ่งตัวเพิ่นครับ ตีจนสีแดงก็จะในกล่องน้อยๆครับแต่ว่ากล่องผมก็มันก็บ่ได้ว่าแต่งมาหยังครับปกติ แดงมันก็นี่น้อยนึงครับ ต่อรองได้น้อยเนาะเปิดได้ก็สามเลยว่า
สามสาม
เปิดไว้สามสิบสามต่อรองได้ เป็นงัวกินยาดีครับงัวเนี่ยเป็นงัวไทยกลางครับปีละลูกพาบ้ามันครับลูกกระทบ ต่อรองได้เปิดไว้สามสิบสามขาแข็งไงครับ ผู้ใดมากก็มาต่อเพิ่นได้ครับตัวนี้ สูงร้อยสามสิบบวกครับสามสิบอยู่ดอกสามสิบสองสามสิบสามบนนี้นี่ครับ ราคาในหอยตาในหอยเบิ้งมาตรฐาน เบอร์โทรไอ้ฝากแน่คันไผมากกระโทรมาต่อ
ศูนย์เก้าสามครับห้าสามเก้าสี่ห้าศูนย์หก
โอเคครับมาเบิ้งได้อยู่บ้านไม่เจริญหมู่เจ็ดตำบลนาสมัยครับหอดเฮียนหอดซ่านเบิ้งได้ครับราคาเรียกอยู่ในคอกก็มีไว้
มีมี
ยังอยู่ในคอก พอได้เบิ้ง โอเคครับให้เบิ้งอีกไล่ต่อไป หาเบิ้งแม่แยกลูกครับแม่ลูกแม่สาว งัวเลี้ยงก็เบิดเลยครับวันนี้ซื้อบ่งัวบ่หลายปานใด เขาก็มาซื้อไปสามสี่ตัวถือว่าได้ขายครับงัวถือว่าได้ขาย ฝากถึง นายห้างจ้อยนะครับนี่ย่องซ่องหยองค่อยเสียกเขาเบิ่งเอาครับ จักโหลดตัวจนว่าจักว่าว่าจักหยองมันเป็นผู้ใดว่าซั่น ซื้องัวน้ำลอยตัวแล้วยังบ่จักกันอยู่ประเทศไทย นายสัตว์ แม่ลูกคู่ครับตัวนี้ลูกคู่ แม่ลูกคู่ปะ ไปไปบ้านว่าเจ้าวะ ว่าเจ้าวะ
สี่สิบสอง
แม่ผู้ลูกนี่วะ ลูกตัวสองกับตัวแรกเนาะ
ตัวสอง
ลูกตัวสองเปิดไปสี่หมื่นสอง ต่อได้อยู่บ่ประกันน้ำนี้เนาะต่อรองได้ ต่อได้จักเล็กน้อยสี่หมื่นสองพอซื้อครับตัวนี้ ลูกเพิ่นผูนะดีครับแม่เพิ่นก็อ้างดีร้อยสามสิบบวก เบิ่งลูกเพิ่น เป็นงัวผู้เฒ่าครับเป็นบ้านอยู่นี่เบอร์โทรเพิ่นก็ยังบ่มีนะครับเบิ่งเป็นแนวทางครับ สี่หมื่นกว่าแทบเทียบราคาบ้างครับ อันลูกแม่ก็ตกตัวหากว่านะครับในมาตรฐาน มาเบิ่งงัวตัวนี้ครับ เป็นแม่สาว สาวหน่อยจักบาทพี่ไปเลย
สองหมื่นสี่ครับ
สองหมื่นสี่บือลึงกับซ้ำเพียนนี่ครับพี่น้องขาแข็งเล็บงามงามเบิดตำนี้บ่มีเนาะพี่น้อง ต่อได้ สองหมื่นสี่พันบาท มาตรฐานครับเครื่องดำน้ำแหล่ หูดำครับเป็นงัวไทยกลางครับปีละลูกครับงัวแน่เนี่ยเขาเอาครับ งัวกินง่ายครับปากง่าย เลี้ยงง่ายกินง่าย หัวอาหารบ่ต้องรุ่นนี่มีเบอร์โทรพี่ โอ้มีโทรหาบ่าวหยองเลยครับศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์สองสามสองห้าถึงเจ็ด ห้านำไปเบิ่งหอดเฮียนหอดซ่าน ของไงใครมากกว่าเนาะของไงผู้ใดเนาะ
ของผมนี่แหละครับ
เปิดไว้ไหนพี่เดี๋ยวลงซองไง
เปิดไว้เจ็ดหมื่นหกครับ ต่อได้ แม่ท้องหกเดือน
ท้องหกเดือนครับท้องพอได้ก่อน
ท้องเจ้ารักแปดล้าน
เจ้ารักแปดล้านครับแม่สูงร้อยหกสิบบวกกันนะ ร้อยห้าสิบ
ประกันอยู่ห้าสิบห้าครับ
ร้อยห้าสิบห้าเนาะร้อยห้าสิบบวก ตัวนอกร้อยหกสิบครับเกียบถ่วมหัวผม ตัวใหญ่ครับขาแข็งดีเบิ่นไว้ ตอนนี้มียังบ่ ประกันประกันให้ประกันท้องหกเดือนมาตรฐาน ใหญ่ครับของใหญ่ให้มาก ให้มาของใหญ่ก็จัดไปครับ ขาแข็งนมก็เริ่มไข่แล้วครับหกเดือน พอเจ้ารักครับ ไผมักกับมาต่อเพิ่นได้ครับใหญ่ครับติดหูน้อยๆครับ นมหานมซีอยู่เนาะพี่เนาะ นมซีเต้าบือลึงลึกดีครับตั้งดีท่านนี่ติดหูน้อยๆครับเป็นกระทบบาสิ้นเนาะพามา พาบามันมาครับ งัว ใหญ่ครับของใหญ่ไผมักกระโทรมาต่อในหกหมื่นอันเจ็ดหมื่นเลยก่อน
เจ็ดหมื่นหกต่อรองได้ครับผม
ครับโทรมาต่อครับ
ศูนย์หกสอง
เบอร์เบอร์
ศูนย์หกสอง หกหกสอง หกแปดหกสามครับ
โทรมาต่อมาไหนครับราคาคุยกันเอาหลังไม่นะครับเด้อมาตรฐาน บ้านหยองเบิ่งเห็นเป็นแนวทางสิครับท่านไผมากกระโทรมาต่อมาไหนครับ แต่ว่าการซื้อการขายกับตลาดกับ คนเนี่ยถือว่ามี ป้าปลายครับ งัวหั่น ขายหันบ่มีครับงัวขายงัวสาวนี่ขายใครมีก็เบิดครับ เพราะว่าไทยบ้านบ้านเฮาก็มาเอาแต่ งัวแม่สาวน้อยไปเลี้ยงไว้ครับ ไม่ห่างไม่เหิงก็พอมีครับมาเรียกก็ครับ โอเคครับ อี พี นี้ขอลาสำหรับนี้ครับ ถือว่า กะการซื้อขายก็คึกคักอยู่ครับ คนซื้อหลายอยู่แต่ว่างัวขายบ่มีครับวันนี้ มันเบิดโอเคครับ กดไลค์กดแชร์ครับว่างามแม่งบนอ้ายหยอง Channel ครับทาง TikTok ก็ครบเครื่องเรื่องวัวฝากติดตามมานะครับเด้อ ช่องน้อยๆคอยเป็นเข้าไปสวัสดีครับ